เออสวัสดีครับผมบิ๊กภคพลนะครับผมเอ่อรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากนะครับผมที่ได้ มาเอ่อทำสิ่งดีๆในครั้งนี้นะครับเอ่อในโครงการหนังพลังบุญนะครับผมอ่าบิ๊กรับบทเป็นเต้ยนะฮะในหนังในก็แบบในหนังก็จะแบบ เป็นคนติดยาที่เอ่อเป็นคนติดเอดส์ที่ติดยาอะไรเงี้ยฮะเจอปัญหา ชีวิตอะไรเงี้ยฮะก็จะเป็นหนังเกี่ยวกับการสะท้อนสังคมเรื่องราวชีวิตจริงอะไรเงี้ยมากกว่าครับผม
แล้วบิ๊กเข้ามาเล่นหนังเรื่องนี้ได้ยังไงครับ
เอ่อต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่นะครับผมที่ให้โอกาสเอ่อบิ๊กได้มาร่วมแสดงนะครับผมพี่พี่เหน่งผู้กำกับนะฮะอ่าอาจจะแบบเคยติดตามผลงานบิ๊กหรืออะไรเงี้ยฮะ
บทนี้ยากไหมบทนี้ยากไหม
แล้วก็ โอ้โหยากไหมเหรอฮะ <laughs> ต้องบอกว่ายากมากครับ <laughs> ก็คือยากนะแต่เราก็บิ๊กก็ทำเต็มที่ครับก็คืออ่านบทอ่านบทพยายามเข้าใจตัวละครอะไรเงี้ยฮะ เป็นเอ่อสิ่งหนึ่งที่ยากแล้วก็ตั้งใจทำมากครับยังไงก็ฝากติดตาม เอ่อหนังเรื่องอีกาด้วยนะครับผม
และอยากให้คนไทยดูเรื่องนี้ทำไมถึงต้องดูเรื่องนี้
อืมทำไมถึงต้องดูเรื่องนี้ เพราะว่าอันนี้เรื่องนี้มันมีทั้งแบบความสามัคคีในวง แล้วก็เรื่องความรักแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือ การให้อภัยนะครับผมแล้วใช่ครับเพราะว่า มันมีการให้อภัยอยู่ในนั้นฮะ
อ่ะฝากหน่อยเรื่องนี้นะ
ครับ ยังไงก็ฝากติดตามภาพยนตร์เรื่องอีกาด้วยนะครับผมจะกูร้องปองรักให้ก้องฟ้าครับผม